ไปดูเรื่องราวดีๆให้ใจฟูกันบ้างดีกว่า
จ้ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องบนทางด่วนนึกถึงอะไรกันคะ
นึกถึงรถเยอะ
รถเยอะ
ไม่แพ้ข้างล่างเลย
ความเร่งรีบ
ใช่ใช่ทั้งสองอย่างเลย
ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าใครจะไปคาดคิดล่ะคะว่าบนทางด่วนจู่ๆเนี่ย
ยังไงฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งไหว้
ฮะ
อยู่กลางถนน
ทำอะไรอ่ะ
รถเยอะขนาดนั้นนะ
งงเหมือนกันว่ามาจากไหน แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีฮีโร่บนทางด่วนเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
เนี่ยพลเมืองดีอ่ะคือขับรถไปบนทางด่วนไปเจอเห็นหรือยังเห็นไหม
เออ ๆ ๆ เห็นแล้วค่ะ
ที่นั่งอยู่นะคือเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งไหว้อยู่ข้างถนนโอ้โหทำให้การจราจรเนี่ยติดหนักเลยคนโพสต์เขาก็เลยรีบจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยปรากฏว่าพอไปสอบถามแล้วเนี่ยคุยไปคุยมาพี่พี่มานั่งตรงนี้ได้ยังไงอ่ะเขาบอกว่าพี่ไม่มีเงิน
ค่ะ อืม
พี่อยากจะกลับบ้านแถวกาฬสินธุ์แต่ไม่มีตังค์เลยอ่ะแล้วดูอาการแล้วด้วยมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นสุรา
อา ๆมึนเมาอย่างงี้ใช่ไหมเออ
คล้งๆหน่อยๆเออแต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรยังไงแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าที่ให้โฟกัสคือพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือที่ไม่กลัวเรื่องของอันตรายบนท้องถนนด้วย
อืม อืม ก็ใช่สิ ดูในรถเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
เธอใจดีนะนอกจากไปช่วยเลยเนี่ยไปพี่ไปด้วยกันไปไปไปขึ้นรถไปเดี๋ยวไปจอดที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ควักเงินให้นะอ่ะขึ้นรถจะกลับ
อือๆ ๆ
โอ้ใจดีจังเลยอ่ะ
บ้านใช่ไหม ให้กลับกาฬสินธุ์
อ๋อ
ครับ
เออแต่ว่าครั้งหน้าถ้าเจอแบบนี้แนะนำนะคะว่าให้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าเพราะว่าบนทางด่วนมันอันตราย
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ
รถเยอะแล้วก็รถเร่งรีบ
แต่ก็ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจที่แบบมีน้ำใจแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ของคุณพี่เจ้าของคลิป่
ใช
ด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ